การไปถึงจุดหมายปลายทางสำหรับใบตอง มันแทบไม่มีความหมาย หากระหว่างทางไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เข้าใจ และหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย พร้อมหรือยังที่จะก้าวออกไป Go! <laughs>
Corolla Altis. So excited. What's yours?
จากคราวที่แล้วนะคะใบตองไปขึ้นภูทอกที่จังหวัดบึงกาฬมา แล้วเห็นนะคะโอ้โหวิวกว้างสวยงามมากมาจนถึงภูลังกาเลยค่ะ แล้วใบตองนะคะก็เกิดความอยากรู้นะคะว่าภูลังกาเนี่ยคืออะไรนะคะ วันนี้นะคะใบตองจะมาขึ้นภูลังกาที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ ใครที่จะมาที่นี่นะคะ มันต้องใช้การเดินป่าขึ้นไปค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนภูเขาลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินไป 5 กิโลด้วยกันค่ะ เรานะคะจะไปตัวเปล่าแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ก็ต้องมีพี่เจ้าหน้าที่นะคะ เดินนำขึ้นไปค่ะ ก็เป็นพี่เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาตินี้แหละค่ะ โอเคใบตองเตรียมตัวพร้อมแล้วค่ะ ไปลุยกันเลย ทาดาตอนนี้ใบตองก็อยู่กับพี่เจ้าหน้าที่นะคะ ที่จะพาใบตองขึ้นภูลังกาค่ะ นี่คือพี่ทานะคะ สวัสดีพี่ทาค่ะ
สวัสดีครับ
ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานี่มีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับตั้งอยู่พื้นที่2จังหวัดนะเนาะจังหวัดนครพนมกับจังหวัดบึงกาฬครับมีพื้นที่ทั้งหมด
ค่ะ
31,250 ไร่ครับ
แล้วสภาพพื้นที่ป่าค่ะ เป็นป่าชนิดอะไรเหรอคะ
พื้นป่าส่วนใหญ่จะเป็นป่าดิบแล้งรองลงมาก็จะเป็นป่าเบญจพรรณ
ค่ะ
แล้วก็ป่าเต็งรังครับมีทั้ง3สภาพป่าเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติระยะไกลด้วยนะครับระยะทาง
ระยะไกลด้วย
จุดสูงสุดนะครับยังเป็นจุดที่ตั้งพระราชเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาด้วยนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของภูลังกาเราด้วยนะครับ
โอเคค่ะ งั้นอย่ารอช้าค่ะ ไปค่ะ พี่ทานำใบตองเลยค่ะไปค่ะ
ครับ
ไปค่ะพี่ทาไปค่ะ ไปค่ะ อ๋อ ไปด้วย โทษค่ะ ไปแล้วถึงแล้วนะคะพี่ทา จุดพักที่1
ใช่ครับ เราเดินมากิโลกับ700เมตรครับ
รู้สึกเหมือนเดินประมาณ10 กิโลได้
อ๋อใช่แล้ว
<laughs> นอกจากที่เราจะเห็นวิวของธรรมชาติตรงนี้แล้วเนี่ย ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านแถวจังหวัดนครพนมค่ะ ถัดไปอีกหน่อยนะคะ
ใช่
ก็เป็นแม่น้ำโขงค่ะ แถมนะคะ ขึ้นมาแค่ตรงนี้แค่1 กิโลกว่าเนี่ยเราก็มองเห็นนู่นเลยไปถึงฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เจ๋งมาก
มองเห็นหลังคาขาวๆไหมครับครับ
ต้นไม้ใหญ่บังอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นจุดที่ตั้งของที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูลังกาที่เราเริ่มเดินขึ้นมา
นี่เราสองคนเดินมาจากตรงนู้น
ใช่ครับ
โอเคค่ะ พักหายเหนื่อยแล้วค่ะ สูดอากาศสดชื่นตรงนี้เรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะพี่จา
ครับเชิญเลยครับ
เดินขึ้นมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเจอกับบ่อซับน้ำธรรมชาติค่ะ ก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะคะ ว่าสามารถดื่มได้ เพราะว่าน้ำนี้มันเป็นน้ำฝน
ใช่ครับ
ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดแรกค่ะที่ใบตองนะคะออกมาจากป่าค่ะ อีกแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะใบตองก็จะถึงยอดของภูลังกาแล้ว จากที่เห็นนะคะที่ภูลังกาเนี่ยลักษณะหินนะคะ ก็จะเป็นหินทรายสวยงามมากๆค่ะ จากที่เดินอยู่ในป่ามาสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดกว้างค่ะ แล้วก็สูดอากาศได้เต็มที่และเห็นต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบ อีก1 กิโลเมตรค่ะ ไปลุยกันต่อเลย หลังจากที่เดินมาฝนก็ เริ่มเทลงมาคิดว่าน่าจะตกไม่นานค่ะ แต่ใบตองว่าอันนี้ก็หนาเม็ดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารีบไปเดินหลบฝนก่อน ก็หลบฝนไปสักพักหนึ่งนะคะ มีทีท่าว่าจะหยุดลง แต่พอเดินออกมาถึงตรงลานนี้นะคะ ก็ตกลงมาอีกรอบนึงค่ะ แล้วด้านนี้นะคะ ก็มองเห็นถึงยอดเจดีย์เลย พี่ทาบอกว่าอีกแค่กิโลเดียวนะคะ แต่ใบตองว่าเกินชัวร์ตรงนี้มันจะค่อนข้างลื่นนิดนึงนะคะ เดินด้วยความระมัดระวังค่ะ ฝนแค่นี้ทำอะไรใบตองไม่ได้อยู่แล้วตามมา
ส่งมือส่งมือ
มันเป็นการแสดง มา มาถึงเรียบร้อยค่ะ นี่ก็เป็นบนยอดของภูลังกาค่ะ ซึ่งด้านหลังนี้ก็คือเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาค่ะ
นำสร้างโดยหลวงพ่อสมชายปุญจมโน
ค่ะ ซึ่งหลวงพ่อนี้นะคะก็ได้มาธุดงค์นะคะ
ซึ่ง
แล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นระยะเวลา 1พรรษานะคะ
ใช่ครับหนึ่ง
หลังจากนั้นนะคะท่านก็ได้กลับไปวัดค่ะ แล้วก็รวบรวมค่ะ ปัจจัยนะคะ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยกลับขึ้นมาด้วยแรงศรัทธาค่ะ แล้วก็มาสร้างเจดีย์ด้านหลังของเรานะคะ อย่างยิ่งใหญ่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆ แล้วบริเวณโดยรอบนี้นะคะใบตองไม่อยากจะบอกค่ะว่าวิวสวยจริงๆ สวยมากๆเลยนะคะ อย่างตรงด้านหน้าใบตองนี่ก็คือภูทอกถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับภูทอกภูวัว
นี่ไง โอเค เดี๋ยวใบตองพาไปเดินรอบๆนะคะ มา เชิญค่ะ จากจุดนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นทิศใต้ของภูลังกาค่ะ
ใช่ครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นด้านทิศ ตะวันออก
ต้นออก
ด้านนี้ก็จะเป็นตะวันตก ซึ่งบนยอดภูลังกานี้นะคะ สามารถที่จะชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มองเห็นวิวแล้วแบบ โอ้ หนูอิจฉาพี่ทาแล้วเนี่ย แต่ในความน่าอิจฉานี้มันก็ต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาพอสมควรเหมือนกันค่ะ คือจริงๆมันคงไม่ใช่อุปสรรคค่ะ แต่ว่าด้วยความลำบากในการเดินป่าบุกป่าเข้ามานะคะ แล้วก็มาเจอกับฝนตกอีกนะคะ <laughs> ทำให้ยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่
ครับ ค่อนข้างเดินลำบากนะครับเดินตอนขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่า
ครับ
ณจุดนี้ที่ได้ขึ้นมานะคะ บอกตรงๆค่ะ อิจฉาพี่ทา
ครับ
อิจฉาจริงๆค่ะ ขอบคุณที่ช่วยดูแลทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ไว้นะคะ ซึ่งใบตองคิดว่าหลายคนค่ะคงอิจฉาใบตองนะจุดนี้เหมือนกันค่ะ ดูอย่างวิวรอบๆนี้สิคะ สวยมากค่ะ ไม่รู้จะใช้คำอะไร ใบตองเองฮัลโหล โอ้ย <laughs> ก็เป็นเสียงเพรียกนะคะ จากร่างกายของใบตองเอง ก็หลังจากที่ขึ้นไปจนถึงยอดภูแล้วนะคะ ใบตองก็ทำการเดินลงมาค่ะ ใช้เวลาอีก 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วพี่ทาได้เตรียมประสานงานนะคะ กับพี่เจ้าหน้าที่ไว้ให้เอารถมารับค่ะ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ ที่ภูลังกานะคะ ยังมีน้ำตกค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่นะคะ นั่นก็คือน้ำตกตาดโพค่ะ เดี๋ยวไปเดินเล่นที่น้ำตกกัน ไปค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นแล้วนะคะ หลังจากที่พักแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยค่ะ ก็พร้อมลุยน้ำตก อย่ารอช้า ตามมา จากที่เราเดินเข้ามานะคะ เมื่อกี้ก็ไม่ไกลค่ะ แค่ 50 เมตรเท่านั้นเราก็จะมาเจอกับน้ำตกตาดโพค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มาเล่นกัน แต่ว่าเดี๋ยวใบตองขอขึ้นไปอีกสักชั้นสองชั้นเนาะ สวัสดีค่ะ มาถึงชั้นที่ 2 ของน้ำตกตาดโพ ตลอดระยะทางที่เดินขึ้นมานะคะ ประมาณ 100-200 เมตรนะคะก็จะเป็นน้ำตกเหมือนเดินข้างน้ำตกไปเลยค่ะและอย่างที่เห็นสวยมาก ตอนนี้ใบตองก็มาถึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือน้ำตกชั้นที่ 3 ซึ่งน้ำตกที่นี่นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ แต่ว่าชั้นที่ 4 เนี่ยค่อนข้างจะอยู่ไกลพอสมควรนะคะ ก็การมาอุทยานแห่งชาติภูลังกาเนี่ยได้อะไรครบรสมากค่ะ ได้ทุกอารมณ์ใครอยากมาผจญภัยก็มาที่นี่ก็ได้ความผจญภัยกลับไป ได้ความสวยกลับไปนะคะแถมน้ำตกที่นี่เนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้ทุกชั้นค่ะ ก็คือเหมาะกับการท่องเที่ยวมากๆเลย เอาล่ะภารกิจวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ สวยงาม ถึงแม้จะเหนื่อยมาก แต่ว่าก็ฟินสุดๆค่ะ เอาเป็นว่า อย่าลืมนะคะ หากชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางสำคัญพอจุดหมาย Go!